สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด คันนี้นะครับผม ดอกยางคู่ตัวครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอตานิจากโรงงานนะครับ สภาพสวยๆครับ แน่นๆ สีเดิมมาร์กยังอยู่เลยครับ ไฟเฟยติดหมดทุกดวงครับผม นี่ครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม หล่อๆ เท่ๆ สวยๆครับคันนี้ มาร์กเมิร์กมีหมดครับ ตัวนี้ก็จะมีผานพวนหลังให้นะครับผม รถคูโบต้า L สามสอง คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะครับ จดทะเบียนปี หกสาม มาในราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คูโบต้า L สามสอง หนึ่งแปด คันนี้ ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม เดี๋ยวช่างขับไปดูครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับคันนี้ สภาพสวยๆครับคันนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด คันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ